ออยธนาเปิดใจขอถอยมามองปัญหาหลังส่อแววเลิกเมีย เป็นที่จับตามองสำหรับคู่สามีภรรยาออยธนา สุทธิกมลและเธอรวรี ที่หลังจากออยโพสต์ข้อความเศร้าแถม unfollow IG ภรรยา ชาวเน็ตต่างวิเคราะห์ว่าสิ่งที่หนุ่มออยทำนั้นเป็นเรื่องปกติที่ unfollow IG ล่าสุดหนุ่มออยก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง ผมลงเองเลยจะได้ไม่ต้องมีคำถามในใจครับ ชีวิตผมก็ปกติเลยครับ มีสุขมีทุกข์มีอุปสรรคเหมือนทุกคน ชีวิตคู่ก็เช่นกันครับ ชีวิตคนจริงๆ ไม่ใช่ในนิทานจะได้มีแต่สุข คนอยู่ใกล้มีเรื่องให้ปรับกัน มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน คุยกันไม่รู้เรื่องบ้าง ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงใจกันบ้าง ก็แก้ไขกันไป ตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหาครับ เวลาคงจะบอกเราเองว่าควรทำอะไร และอาจจะเป็นผมเองที่เว่นเว้อพร่ำเพ้อทำให้ตีความกันไป ผมว่าทุกคนก็เป็นแหละที่เราเสียใจ เมื่อหัวใจเราสั่นสมองก็ถูกสั่งการ มักจะไม่ปกติ เมื่อเราล้มมุมมองของเราจึงเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม และเมื่อสติเรากลับมาเราก็คงดีขึ้นเองแหละ เอาจริงๆ มันก็เรื่องปกติของมนุษย์แหละครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ